นี่ กลับมาแล้วทัวร์บ้าน อี พี สอง นี่เป็นที่นั่งเล่น มันก็มีโต๊ะ พัดลม ก็มี รูปภาพ นี่ก็เทรูปภาพว้าว นี่มีที่อ่านหนังสือ รองเท้า รองเท้า อืมที่ไว้มาเลย เหมือนกัน ลำโพงมันเริ่มเลยว้าวสุดยอดไปเลย ว้าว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  โต๊ะแบบนั่งเล่น นู่น ทำงานหรือตู้เย็น เฮ้ยมีอะไรกินบ้างเนี่ย
ปิดเบาๆตู้เย็นนะ
โอ้ โหมีนมว้าวยอดไปเลย
ไม่มีส้ม
นมโฟร์โมสเขาไม่ได้จ่ายครับ ต้องกลับด้าน นม โอ้โหโอ้ย มีเยอะแยะมากมาย โอ้ยมีช็อกโกบอลด้วย ว้าวอันนี้มี อันนี้อะไร อันนี้อะไรปอเปี๊ยะอันนี้ก็น้ำแข็ง อืมจักรจันทร์เป็นปีมั้งแม่จักรจันทร์มาเป็นปีแล้วใช่ไหม เน่ามั้งอ่ะ เป็นแบบอาหารแห้งแห้ง อุ้ย ข้างนอกดีกว่าตรงหรอก โต๊ะวางจานหยิบจานก็มาจับหยิบข้างนอก ประตูปิดประตูไม้แข็งแรงฟังเสียง แข็งแรงเนี่ยเจ๊แบบนี้ โอ้โหเจ๊โคตรแข็งแรง อยู่วางของนี่สีกล่องสีกล่องอะไรบอกไว้ แต่นี่อุปกรณ์จะทำอะไรก็ทำเนี่ย น้ำปลา ว้าวสุดยอดไปเลย โฟกัสโฟกัส ก็ไม่โฟกัสว่ะ โอ้โห นี่ ลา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 ผีครับมึงน้อง อุ้ยมีกบ ทำอาหารน้อง น้อง อืมก็มีใบกับก๋วยเตี๋ยว สไลด์เขาไม่ได้ ไม่สไลด์แล้วพอ ที่ล้างน้ำมากมายเต็มไปหมด นี่ก็รถ ว้าว โอ้ถุงเท้าที่เช่เลยว้าว ก็เสื้อที่ตากแล้ว จอไปเลยไหมล่ะ โอ้ ว้าว โอ้นี่ก็ถังน้ำ เขียนว่าอะไร ลมที่ตากไว้ ลม ถังน้ำมากมาย พวกตะกร้าพวกอะไรนั่นตรงนี้แทบจะไม่ได้เข้ามาเลย จอไปเลยสุดยอดมาก ตรงไหนวะ โฟกัส นี่บ้านมุก นี่ บ้านในมุก โฟกัส พวกถังน้ำโดดน้ำอะไรเต็มไปหมดก็ท่อ เฮ้ยมีวอลด้วยว่ะนี่ไม่ได้เจอนานเลย โอ้ดีไหม เล่นเลยวะเนี่ย ถ้ากระติกนู้นนี่ก็โอ่งเฮ้ยลืมโอ่งที่ล้างจาน แล้วก็มีโอ่งตักน้ำ อุ้ย กระเด็น นู้นก็ถังอะไรเนี่ย ตัวจอบไปเลยนี่ก็บ่อปลาแต่มันไม่มีปลานะ ไม่มี ตัวกันประตู ก็นู้น โอ้เยอะแยะ นี่ ยอดไปเลยไหมล่ะ <laughs> มันก็เป็นป่าข้างในอะ ไม่หมดอุ้ยสะท้อน ต้นไม้ ต้นไม้สุดยอดไปเลยไหมล่ะ โอ้ ไม่มี ไม่มีแล้ว รองเท้ากี่ชั้นแล้วเนี่ย <laughs> อุ้ยตู้เก็บ มีคนโอ้ มันก็ลงแบบ นี่ก็ ยกที่ยกน้ำหนัก ตกจริงก็ไม่ตก เตียงแบบนี้ อีก ย่อไปเลยไป ว้าว ที่ระบ้า ทิ้งขยะเออเมื่อวานรีวิวไม่ครบนี่ก็ช่วงสตูนกัน นี่ ว้าว จะกินอะไรครับเชิญกิน กินอะไรอืมกินอะไร กดตรงไหนวะ ตรงไหนอะ ติดน้ำก็มีน้ำเลย อู้หูน้ำเต็มตรงไหนวะเนี่ย อ่ะเป็นยังไงบ้างนะครับอืม นี่บ้านจบการรีวิวบ้านแล้ว อืมจบการรีวิวบ้านแล้วโอเคแหละ